ทะเลสาบมรณะที่สังหารไปกว่า พันเจ็ดร้อย ชีวิต แอฟริกามีทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าทะเลสาบสังหาร เพราะเพียงคืนเดียวมันฆ่าชีวิตคนไปเกือบ สองพัน คน ทะเลสาบไนออส ในแคเมรูน ตั้งอยู่บนภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ ใต้น้ำเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในปริมาณมหาศาล จนกระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ก๊าซพุ่งออกมาอย่างกระทันหัน ทำให้หมู่บ้านรอบๆ ขาดอากาศหายใจ ผู้คนและสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตกว่า พันเจ็ดร้อย คน ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้ติดตั้งท่อระบายก๊าซออกอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันเหตุสยองซ้ำ แต่ภาพความเงียบงันของหมู่บ้านในเช้าวันนั้น ยังเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครลืม
ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ